ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ บ้านป้าถอนแล้วนะครับโอ้ โอ้ โอ้พี่ เอิญเอิญพัดสาวพัดกกกอก ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านป้าถอนแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผม อ่า ได้ ของมาให้ป้าอ่าป้าถอนแล้วก็ให้พี่สอนนะครับ มี ไอ้สอนบอกแน่
โอ้ยผู้หนึ่งกำลังโหลดคลิปอยู่
โหลดคลิปเดี๋ยวจึงลง
โอ้ย มาฮอดกันสิเอาอย่างเดียวเลยเนาะ
ให้บูมลงก่อน อัน
เบิ่งเบิ่งป้าถอนเอาคลิปเอาคลิปพี่ไปลงน่ะ
เจ
ได้หมื่นกว่าวิวเนี่ย
อ๋อขอบคุณพี่สอนนะป่ะ
พี่บ่ทันได้หยังจักอย่างอยู่
อ๋อ อ่า วันนี้มีพี่นัทอเมริกาฝากเงินมาให้พี่สอนสองพันห้าให้ค่าอันสวมมาถอนอันสองพันแล้วก็ให้ค่าอันค่าไปฉีดยามาหน่อยนั่น
มาหน่อย ห้าร้อย
ห้าร้อย
ทอนห้าร้อย
ขอบพระคุณพี่นัทอเมริกานะครับ
ทอนมา
ขอบคุณครับ เอาพี่ป้าถอนเท่าไหร่ก่อนสองพันป่ะ
แล้วก็อีกห้าพันของแม่มนจากญี่ปุ่น
เอา เอาไอ้เรา ไอ้ค่าอย่างกับค่ากล้อง
ค่ากล้องวงจรปิด
โอเค
ห้าพันค่ากล้องวงจรปิดนะคะ
เออ เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เบิดอ่ะ
ถ่ายรูปกัน เออ
โอ้มีมีการหยุดอีกมีการหยุด stop อีก
<laughs> บ่อันโทรศัพท์เครื่องนี้มันถ่ายรูปกับถ่ายคลิปได้พร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ขอบพระคุณแม่มนจากญี่ปุ่นเนาะนะครับผมแล้วก็พี่นัทอเมริกานะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ
นี่ป่ะ
ค่าส้วมช่วยค่าส้วมสองพัน
ค่าสวมเอา
ค่าส่วม
บ่อันนี้อันนี้ไอ้เอฟ
นี่จากพี่นัทอเมริกา
บ่แม่เอฟ ซี มันออกมาแล้วนะไอ้ค่าสวมสองพัน
ฮะ
เอฟ ซี ซื้อมาแล้วพี่ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วก็เอาไว้ให้ละรถแล้วแต่ละเสียไปเฮ็ดอีหยัง
อ่า
ค่าอาหารการกินนะครับป้าถอนนะครับไหว้ยอด
อ่านั่นละอ่า
ไหว้ยอดสวย
อ่า
เอามาอีก
อันนี้บ่แม่น
เอามาอีก
ๆฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้บ่เกี่ยว อันนี้อันนี้ค่ายังกว่าห้าร้อยค่าอาหาร
<laughs>
นี่นี่นี่ค่าฉีดยาตัวเล็ก
เออ
ค่าฉีดยาป้าถอนอันนี้มีชาวบ้านมาเอาได้ได้ไหมครับคือบูมอยากวางไว้จุดเดียวไหม
เอาตั้งตั้งไม่ใช่ป่ะ
ให้ปะให้ปะถอนให้ปะทอนเอิญเอิญพี่เอิญน้องมาเอาโอ้แต่ว่ามันจะมีของแม่น้องชมพู่นั่นแล้วนะ
ของพี่พี่ลิซ่าเกาหลีได้ป้าถอน
แยกไปยัง ของอันในรังนี้ของพี่ลิซ่าเกาหลีคนเดียวเลย
พี่ลิซ่าเกาหลีไหมพี่อันป้าถอน
ให้เขาคนละถุงคนละถุงเลยบอก เนี่ย
มันมันแล้วแต่ป้าจะแจกนะครับแล้วก็
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของป้าถอนอันนี้พี่พัดให้ป้าถอน
ป้าแจกข้างๆบ้านก่อนก็ได้ แจกนักข้าวก็ได้แจกได้เพื่อนนั่นแหละ
จ้าแจกในมดน้องคุณนะคะเอาเรื่องเนี่ย
ครับ พี่ลิซ่าเกาหลีครับ
อันนี้ตามอบ อ่าอ่าอะไรนะพี่
ผู้ใดก่อนเมื่อกี้ไอ้คุณไอ
พี่บุญโช้คให้ตามอบ
จากนั้นก่อนจากญี่ปุ่นไหม
ฮะ
ของน้องมีไหม มาได้นี่นี่นอนมาเลือกเลย จริงๆให้ให้ทุกคน
ปากกาใส่ว่าปากกา
โชคดี
ฮะ
มีปากกาวะ
ก อก
จดไว้
ขอบคุณ
อันนี้พี่น็อตนะครับนักข่าวอมรินทร์นะครับฝากช่องพี่น็อตหน่อยนะครับ
ช่องพี่น็อตด้วยนะฮะขอบคุณ
พิกน็อตนะครับ
ครับผมครับ
พิกน็อตนะครับฝากช่องพี่น็อตด้วยเด้อนะครับผม
คนละชุดคนละ
เออน้องพัดมีมีพี่พัดฝากมาให้น้องพัดซื้อคือกัน
รู้แล้วค่ะคุณช้างรายงานตั้งแต่เช้าเนาะ
อะไรนะ นะครับอ่ะฝากฝากไว้วันพี่พัดหน่อยจ้า
ขอบคุณมากนะคะ แม่พัดเมืองแพร่ขอให้แม่พัดสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีชีวิตที่ดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
คิ้วนี้ท่านน่าจะได้มา คิ้วหรือคิ้วหรือสะพานพุทธเวลา
ใช้รถไถไถ
จะเราไถไถ
ของใครต้องบูมถามบูมพี่โจบอกว่าใช้รถไถดัน
ฮะ
หาพันหนึ่งของไผก็ค่ายเนี่ยค่ากล้อง
จากแม่มน เดี๋ยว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 จากแม่มนญี่ปุ่นนะครับขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะครับขอบคุณพี่ลิซ่าเกาหลีเด้อมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวผมน้อยถ่ายรูปให้กับแม่มนก่อนนะไอ้ ไอ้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 ถ่ายรูปเนี่ย
เออเหมือนลุงม็อกอ่ะ
หนึ่งสองบอยถ่ายรูปเงินนะ มอบให้แม่มน ได้ได้ส่งให้ให้อันแม่มนนะครับโอเคครับขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่สอดก็ถือว่าแกเป็น เหมือนเป็นถือว่าเป็นหัวเรื่องหัวตอนะครับในเรื่องของ กล้องวงจรปิดนะครับร่วมกับช่อง YouTube พันธมิตรหลายๆช่องก็มีการกระจายข่าวนะครับด้วยร่วมกันนะครับในส่วนของ เอ่อเขาเอิ้นว่าอย่างก็สมทบทุนนะครับเป็นการ เอ่อ หารายได้นะครับมา ติดกล้องวงจรปิดให้กับหมู่บ้านนะครับถือว่าโอ้โหกล้องวงจรปิดนี่อยู่ได้หลายปีได้เนาะ
เออหลายปี
อยู่ได้หลายปีนะครับกล้องวงจรปิด
จบคดีไปละจบคดี
จนจบคดีหมดแล้วครับผม
จบจบกระซ้ามัน
จบบ่จบกระซังมันว่าซั่นว่า
เออเออพังกระสอบ
<laughs> นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ลิซ่าพี่พัดแพร่คนสวยจ้า
เอาถุงนึง
หืม แจกชาวบ้านเด้อพ่อแม่แบมพ่อแบมกะ
เดี๋ยวเอิญเขามาเอา เอิญเธอแม่นะ
แม่แบมพ่อแบมกะมาเอาน้ำกัน
ยังไงพอแม่แบมพอแบม ชุดแม่ชุดแม่สาไม่มีถุงก็เลยได้เอามาเอาถุงตรงนี้
นะครับ เลือกเอาเลยนะครับผม ลุงมอกบ่มาเอาบ่ลุงมอก ลุงมอกนี่ก็เป็นชาวบ้านคือกันครับผมเอาบุย หวีผมยังโก้ <laughs> ลุงมอกเฮ็ดไทยหวีผมไม่เบิ่ง <laughs> ว่าแม่นสมบัติเมทินีพุ่นแล้ว อันนี้คือ บริเวณนะครับรอบๆนะครับรอบๆหน้าบ้านป้าถอนนะครับใหม่ใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่ใหม่หมวยหมวยเท่าไหร่
ไอเล็ก
อันนี้พี่น้อยบุมยืมใหม่ได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
โอ้ยใหม่กันสั้น ใหม่กันสั้นแล้วภาษามาขี้ข่อย <laughs> เออ ไม้กันสั่นแต่มันใช้ยากพี่ มันหมุนไปหมุนหน้าหมุนหลัง นะครับเดี๋ยวจะให้ป้าถอนเรียกชาวบ้านมาเอา
อันไหนอันไหนหิวของไหน
เสื้อผ้าเออ ไอ้สอดเอาเสื้อผ้าทำได้ไอ้สอดนี่เราหมอกับเสือไล่ไหม
เขาสิเสิร์ฟใส่แล้ว เขาจำได้เขาสิดักตีหัวเอา
หืม ขอบพระคุณนะครับพี่ลิซ่าขอให้พี่ลิซ่าเกาหลีลำลำรวยๆด้วยครับเด้อ
แบมมาแบม
วันนี้ป้าถอนไม่ได้ไปหาหน่อไม้หรอครับ
โอ้แกจะไป
ไปยกยอมาคัดขาบืดนี่
ไปยกย่อ
อันนี้ของไอ้ชมพู่
อ่าแบ่งกันนะครับ ให้เลือกเอาลุงม็อกก็เลือกเอา อีหยังไปได้เสือลั่นปุ๋ยอีหยังมาใส่อีกบานนี่ เสือ เอฟ ซี ส่งมาให้หลายๆตัวกับว่าใส่ไปใส่เสือลั่นปุ๋ย
อันนี้แหละมันดังยอดอันนี้แหละสีส้มสีส้มนั่นน่ะ
อ๋อมันดัง <laughs> มันดังอย่างนี้ล่ะวัดตี เงือดไหล <laughs> นี่ป้าถอนเราใส่สุดเซ็ตชุดเซ็ตไม่เป็นชุดอีกแล้ว เสื้อของอมรินทร์แต่ว่ากางเกงนี่เป็นของร้านบูมนะคะ นะครับเลือกเลือกเอาด้วยครับเด้อนะครับ ขอให้พี่ลิซ่าลำลำไปรวยขอให้พี่พัดแพร่ แล้วก็ลำลำไปเลยขอบพระคุณพี่นัทอเมริกาน้ำนะครับที่ ขอบคุณครับ
จ้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าขอบคุณครับนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณแม่มนพี่นัทอเมริกานะครับที่ เอ่อเอาเงินมาครับมาให้ค่าส่วมป้าถอนนะครับหลักการ ค่าฉีดยาน้องหมานะครับสวัสดีครับโอ้โหชาวบ้านมาแล้วครับ
ขอได้ไหมอ่ะ
ได้ครับแม่เหมือนเสื้อร้านบูมน้อยเลยนี่
โอ้ยใช่เลยค่ะ
<laughs> ชาวบ้านก็มาแล้วนะครับผม
ได้เลือกเอา
นะครับ
ได้ได้เลยแต่บอกเอาหมด
อ่าได้หลายสุด อนุโมทนาบุญกับพี่ลิซ่าเกาหลีของเราด้วยเด้อนะครับผม เลือกเลือกเอาได้นะคนละสุดสองสุดก็ได้ครับผม
อันน้องบูม
ขา
พี่นะมีลูกอยู่สามคน
ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่
ลูกสามคนก็เอาไปเลยพี่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือหาให้น้องน้องแบม
เอาเลยป้าแมม
อุ้ยทำไมมีแต่ตัวสวยๆเลยอ่ะ อุ้ยแม่มันก็ใส่ได้
<laughs>
ว่าเป็นสูท
เป็นสูทมันเป็นสูทเซ็ตนะครับเพ้อ ขัดเอาแต่เสือ
ดำๆนะให้ลูกใต้สันเดย์
งามงามงามนะครับ
สวยค่ะสวย ขอบคุณหลายๆเด้อน้องบูมเด้อ เป็นชุดไหม
เป็นชุดเป็นชุดมีกางเกงแล้วก็
เฮ้ยยายบูมเด้
ชุดชุดชุดทั้งหมด
เอิ้นในบุ๋มมาเรียกเอา เออพากันเรียกเอาตัวไหนก็เรียกเอา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ลิซ่าลำลำไปรวยอย่าเจ็บอย่าจนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่อุดหนุนเสื้อผ้าบูมน้อยก็ขอให้ร่ำรวยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ สวัสดีครับผม โอ้โห พี่น้องบอกซีซ่าคอยมาบ้านกกอกใส่เสื้อผ้าคอยเบิดบ้านเอา
แม่ค่ะของน้องบูมทั้งหมดเลยนี่
<laughs> ถ่ายรูปนะครับ ขอรูปถ่ายนะครับหนึ่งรูปครับ หนึ่ง สองรูปอันพี่พี่หันหน้ามาเนี่ย
พี่หันหน้าไปให้น้องเขา
เห็นตะดากหนึ่งสองป้าถอนครับป้าถอนหนึ่งสองเอาพอเห็นหนึ่งสอง หนึ่งสอง
มวยมันหลายสองเลยเนี่ย
นับบอสามนักเทีย
โอ้ยเห็นชุดชุดร้านน่ะสวยไหม
เคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้กับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ